เจ้ามดแดงกันนะครับพี่น้องครับเจ้ามดแดงเรียกอยู่นานนะครับ ดูกันนะครับเนี่ยครับพี่น้องครับ มดแดงจัดให้นะครับกับครุนซิ่งนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ เฉลยของเจ้าสีนะครับ โอ้ สนับปีกชิดมากนะครับขนสนับปีกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเสี้ยนสอนะครับพี่น้องครับ เสี้ยนสอเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์แต้มนะครับพี่น้องครับนี่ นี่เบอร์แต้ม นะครับ มาคูใส่เจ้าสีนะครับแล้วก็เหยียบอีกตัวหนึ่งก็ ยังอยู่นะครับพี่น้องครับ